มีนักเรียนนะครับ ส่งการบ้านมาอวดแบบว่าโอ้โห บอกได้เลยว่า เหมือนขายขิงนะครับ คือต้องบอกว่าผมภูมิใจนะครับที่นักเรียนเนี่ยมาเรียนกับผมแล้วสามารถนะครับทำกำไรได้นะต้องบอกว่าการที่มาเรียนกับผมนะ ผมเนี่ยสอนวิธีอย่างถูกต้องไปให้แล้วนะครับ ส่วนกำไรเนี่ยที่เห็นเนี่ยต้องบอกว่าแต่การเงินของคนไม่เหมือนกัน ใครกำไรมากกำไรน้อยเนี่ยผมดีใจกับทุกคนนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญนะ บางคนเนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะพี่มอสเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะพี่มอสโหกำไรเท่าไหร่นะอันนี้ภาพนี้ เจ็ดพัน ภาพนี้ เก้าพัน นะครับโอ้โหก็คือเพื่อนลากมาเรียนด้วยซ้ำนะเพื่อนลากมาเรียนไม่ชอบเลยแอนตี้ด้านการเทรดเลยบอกว่าอาจจะแบบหลอกลวงนู่นนี่นั่น ทีนี้พอได้มาเจอผมในออฟฟิศเนี่ยในออฟฟิศแบบเนี่ย คุณไม่ต้องห่วงเลยผมมีอ่าออฟฟิศทางการมีรถมีทุกอย่างคือเอาง่ายๆคือคุณเชื่อถือได้แน่นอนนะครับสิ่งสำคัญคือพอหลังจากเรียนไปแล้วเนี่ยพี่มอสเนี่ยทำกำไรอย่างแบบโอ้โหปิด job นอนปิด job นอนเนี่ยผมขึ้นรูปให้อีกทีนะให้คุณดูนะปิด job นอนปิด job นอนนะครับความสำเร็จนี้นะครับไม่ใช่แค่ผมที่เดินที่พาพี่ทั้งสองหรือที่พานักเรียนเนี่ยมาทำกำไรแต่เป็นตัวพี่เองทั้งนั้นที่พี่แค่ทำตามผมแค่นั้นเองผมบอกวิธีไปเหมือนทอดหมูกรอบยี่สิบชั่วโมงพี่ก็ไปทอดยี่สิบชั่วโมงมันอร่อยแล้วทีนี้สำคัญคือพี่ก็แค่รักษา step นี้ไว้เวลามีเงินก็อาจจะแบบแบ่งไปใช้หนี้ถ้ามีหนี้หรือถ้าไม่มีหนี้ก็เก็บเงินบ้างอาจจะเป็นการเก็บเงินในรูปรูปแบบ ฝากประจำในรูปแบบอสังหาหรือรูปแบบทองคำอะไรก็แล้วแต่ที่พี่มีความรู้ในด้านอื่นที่ทำให้ความเสี่ยงต่ำเนาะก็ผมก็ขอให้ทุกคนนะที่เป็นนักเรียนผมนะปังๆตลอดปีตลอดไปตรุษจีนนี้ก็รับทรัพย์กันทุกคนเลยนะครับว่าบ๊ายบายแล้วเจอกัน Bankr trader สองพันยี่สิบสามครับ